โอเคนะครับก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้มาอยู่กับพี่อีกแล้วเช่นเคยนะครับผมช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Garena Free Fire Thailand นั่นเองนะครับในส่วนคลิปวิดีโอนี้นะครับก็ตามปกคลิปเลยนะครับผมนะสำหรับกิจกรรมแจกของฟรีนะครับการแข่งขัน Free Fire World Series นั่นเองนะครับผมก็คือคนดูครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพี่จะพามาดูว่าคนดูถึงเท่าไหร่นั่นเองนะครับใครที่อยากได้ของฟรีก็อย่าลืมดูคลิปนี้ให้จบกันด้วยนะครับก่อนอื่นเลยเดี๋ยวพี่ขอไปรีวิวในส่วนลูกซองกันก่อนนะครับที่มาใหม่ล่าสุดนะครับลูกซองกระบอกนี้จะอยู่ตรงนี้อยู่ไหนเอ่ยเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะเป็นลูกซองไหนวะเดี๋ยวแป๊บนึงนี่ไงนะครับลูกซองเขียวนี่มรกตลูกซองมรกตนะครับนี่ เป็นไง ใครหมดกี่เพชรอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับสำหรับลูกซองกระบอกนี้นะครับโอ้ยค่า stat โคตรเอานะบอกเลยเอาเรื่องนะครับพี่เอาไปลงเล่นมาละบอกเลยว่าสุดสำหรับกระบอกนี้แต่ว่า เอฟเฟกต์ค่อนข้างแบบเหมือนขอนไม้ไปนิดนึง <laughs> นะครับผมประมาณนี้นะครับเอฟเฟกต์เล็กน้อยนะครับเวลาถือก็พี่ว่าเอฟเฟกต์มันไม่ค่อยเงาสักเท่าไหร่นะเวลาสะพายข้างหลังอะเวลาเราถืออะมันก็ปกติธรรมดานะครับส่วนค่า stat ก็คือนะครับอัตราการยิงบวก2นะครับความเร็ว reload นะครับบวก1นะครับความเร็วเคลื่อนที่ลบ1นั่นเองนะครับนี่ตามนี้เลยนะครับผมเนาะก็คือต่างกับ ลูกซองม่วงนิดเดียวนะครับอันนี้มันลบ ความเร็วเคลื่อนที่ใช่ไหมแต่ว่า ลูกซองม่วงเนี่ยมันลบอะไรนะลบระยะหรือเปล่าถ้าพี่จำไม่ผิดนะแต่พี่ดูก่อนนะมันต่างกันนิดเดียวนะครับลูกซองม่วงกับลูกซองมรกตนะ ลูกซองม่วงอยู่นี่นี่เห็นไหมลบความแม่นยำนะครับลดความแม่นยำส่วนอัตราการยิงนะครับบวก2ความเร็ว reload บวก1ก็คือเท่ากันเลยนะครับ2อย่างนี้เท่ากันแต่ว่าลบข้างล่างเนี่ยก็คือต่างกันเองนะครับลูกซองม่วงจะลบความแม่นยำนะครับแล้วก็ลูกซองมรกตเนี่ยจะลบความเร็วเคลื่อนที่นั่นเองนะครับผมประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็สำหรับนะครับสำหรับตั๋วนะครับ EVO นะครับตอนนี้ก็คือยังบั๊กอยู่นั่นเองนะครับผมเดี๋ยวหายบั๊กยังไงเดี๋ยวพี่รีบมาอัปเดตให้อีกรอบนึงแล้วกันเนาะสำหรับตั๋ว EVO นะครับเห็นไหมนะครับมันกดใช้ไม่ได้นะดูนี่เห็นไหมอันนี้เป็นศูนย์อยู่นะครับเป็นศูนย์อยู่พี่ก็ทำคลิปอธิบายไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับวิธีสอนแก้นะครับแก้บางส่วนนะครับผมก็คือจะมีโอกาสที่จะหายไวนั่นเองนะครับก็อย่าลืมไปส่งเรื่องฝ่ายบริการลูกค้าช่วยกันด้วยนะครับในส่วนนี้เนาะโอเคนะครับทีนี้มาเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสำหรับกิจกรรม Free Fire World Series นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่พาไปดูกันเลยนะครับนี่นะครับก็มีน้องคนนึงนะครับแคปมาให้พี่ดูนะครับพี่ก็ดูอยู่เหมือนกันนะครับแต่ว่า ตอนที่ดูนะครับพี่ไม่เห็นตอน 100,000 เนาะแต่ว่ามีคนแคปมาให้ดูก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่ 100,000 คนดูนะครับผมนะก็คือครบเรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูว่า 100,000 คนดูเนี่ยได้รับอะไรกันบ้างนะครับผมก็คือได้หลายอย่างมากนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูสำหรับ ของฟรีจะอยู่ในส่วนตรงนี้นี่เลยนะครับอย่างแรกนะครับผมคนดูครบ 50,000 คนนะครับก็จะเป็นกล่องตัวละครนะครับเลือกได้1ตัว ถาวรด้วยนะครับแล้วก็จะได้ตั๋วด้วยนะครับอย่างละ3ใบฟรีๆเลยนะครับแล้วก็จะมีคนดูครบ 75,000 คนนะครับ 75,000 คนจะได้ในส่วนไอวอลถาวรนะครับนี่เลยเลือกได้1อย่างเท่านั้นนะครับนี่อยากได้ไหนก็เลือกเอาเลยนะครับแต่ว่าพี่แนะนำนะครับใครที่มีอันไหนแล้วก็เลือกอันที่ยังไม่มีหรือว่าใครมีทุกอันแล้วก็เลือกไปเถอะนะครับจะได้เป็นบัตรโทเค็นนะครับโทเค็นสีแดงนั่นเองนะครับผมก็จะมีทางด้านของไอวอลกำแพงมังกรทองนะครับดีเป็นไงของฟรีสวยๆเลยนะครับแล้วก็จะมีไอวอลผนึกมังกรนั่นเองนะครับนี่เท่ๆเลยแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นไอวอลเขียวลายยักษ์นั่นเองนะครับนี่ สวยๆเลยนะครับได้ถาวรเลยนะครับแล้วก็ อันดับสุดท้ายก็คือนะครับท่าทางนั่นเองนะครับเป็นท่าทางนี้นะครับสำหรับท่าทางฟรีนั่นเองได้ถาวรเลยนะครับสามารถกดรับได้เลยนะครับถ้าคนดูครบ 100,000 คนดูนะครับนี่เห็นไหมนะครับก็คือครบอยู่แล้วเห็นไหมเนี่ย 100,000 คนนะครับผมในไลฟ์สดนะใน live stream นะครับผมนี่เลยนะครับก็ครบเป็นที่เรียบร้อยสามารถกดรับได้เลยในเวลานะครับ4 โมงเช้าเองนะครับอย่าลืมเข้ามากดรับกันด้วยนะครับของฟรีไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับผมนี่เลยนะครับได้รับทั้งหมดเลยนะเนี่ยที่พี่รีวิวให้ดูเนี่ยได้รับทั้งหมดเลยเราสามารถเลือกเอาได้เลยนะครับผมเนาะใส่ท่าทางเนี่ยก็คือได้2อย่างเลยรวมถึงบัตรสร้างห้องด้วยนะครับผมแล้วก็อย่างอื่นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับผมเนาะอย่างอื่นก็จะเป็นของฟรีทั่วไปนะครับอย่างอื่นก็จะเป็นของฟรีทั่วไปนะครับปกตินะครับส่วน ยังไงอะ อัปเดตนะครับผม patch หน้ามีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตในส่วน วันที่ก่อนอัปเดตแล้วกันเนาะนะครับใกล้ๆอัปเดตเดี๋ยวพี่หาข้อมูลก่อนต้องรอข้อมูลจากเซิร์ฟนอกจากเซิร์ฟไทยจากหลายๆแหล่งนะครับมารวมกันเดี๋ยวพี่จะรีวิวทีเดียวเลยนะครับจะได้เข้าใจกันง่ายๆนะครับบอกเลยว่าหลายอย่างแล้วก็ สำหรับกิจกรรมนะครับ Rampage 4.0 จะอัปเดตมา patch หน้านะครับก็รอกันได้เลยนะครับตอนนี้ก็คือเห็นหลุดมาใน IG หลายช่องมากนะครับผมเดี๋ยวพี่หาข้อมูลมาให้ดูกันนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ได้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวพี่พามาดูในส่วนอย่างอื่นกันบ้างนะครับว่ามีอะไรที่ อัปเดตนะครับอัปเดตมาบ้างเนาะสำหรับ ของใหม่นะครับผมก็จะมีในส่วนตู้ สุ่มนะครับร้านค้าไม่ใช่ร้านค้าเดตู้สุ่ม8ทีการันตีไอเทม นะครับก็จะมีเริ่มต้นที่1เพชรนะครับโอ้โหมาแหวกแนวมากนะครับสำหรับตู้สุ่ม8ทีเริ่มต้นที่1เพชรโอ้โหสุดจัดก็จะเป็นชุดผู้ชายนะครับผมแล้วก็จะมีท่าทางนะครับ World Series นี่ เป็นไง นะครับแล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งนะครับก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้นี่เลยนะครับร้านค้าแห่งความมืดนั่นเองนะครับผมร้านค้าลดราคานะครับผมก็คือใครได้กี่เปอร์เซ็นต์อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะครับแล้วก็สำหรับชุดเนี่ยมี2ชุดด้วยกันนะครับมีชุดผู้หญิงนะครับนี่เป็นไงนี่ชุดผู้หญิงนะครับผม แล้วก็จะมีชุดผู้ชายนะครับกดสลับก่อนนี่ ชุดผู้ชายนะครับนี่ชุดนี้พี่ก็มีแล้วนะครับผมเจมส่งให้พี่รีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่ก็รีวิวไปวัน2วันละสำหรับชุดนี้นะครับนี่เป็นไง แจ่มๆนะบอกเลยว่าแจ่มจัดนะครับผมส่วนข้างล่างก็คือมีให้ซื้อนะครับในราคาที่เราได้ส่วนลดอ่ะนั่นแหละนะครับซื้อครบ ตามจำนวนข้างบนเราก็จะสามารถซื้อชุดนะครับผมในราคา ที่ส่วนได้ส่วนลดนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมนับจากราคาปกติ 1,499 เพชรนะครับแล้วก็ลบส่วนลดไปนะของพี่ 69% เนี่ยก็จะเหลือ 464 เพชรนั่นเองแต่ว่าเราต้องซื้อของในร้านค้าเนี่ยให้ครบ 500 เพชรก่อนนะถึงจะซื้อชุดนี้ได้นั่นเองนะครับประมาณนี้กิจกรรมนี้เล่นง่ายๆนะครับก็มา 7 วันเท่านั้น นะครับแล้วก็สำหรับกิจกรรม World Series นะครับตอนนี้สามารถนะครับแลกชุดได้แล้วนะครับผมนี่แลกชุดผู้หญิงได้แล้วนะครับใครที่ยังไม่ได้แลกนะครับรีบมาจัดกันเลยนะครับใช้เพียง110 โทเค็นเท่านั้นนะครับบอกเลยว่าโคตรถูกนะครับแล้วก็ชุดเนี่ย สวยอลังการมีเอฟเฟกต์อย่างเท่เลยนะครับใครที่ยังไม่ได้แลกก็รีบมาแลกกันเลยนะครับเดี๋ยวจะหมดกิจกรรมก่อนนะครับกิจกรรมนี้มีถึงวันที่ 25 นั่นเองนะครับส่วนอัปเดตวันไหนใช่ไหมครับก็คือ patch หน้าไหนจะอัปเดตก็คือตู้โกหมดนะครับตู้โกหมดวันไหนก็คือ จะอัปเดตวันนั้นแหละนะครับก็เหลืออีก6วันนะครับอีก6วัน5วันนะครับคือจะสามารถอัปเดต patch ได้นั่นเองนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับมาสอนรับของฟรียกเซิร์ฟได้ถาวรด้วยเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้กราบคำว่าสวัสดีครับ